ผมได้บังเอิญเข้ามาอยู่ในรถไฟนี้ ซึ่งผมก็ต้องติดอยู่ที่นี่ จนกว่าจะผ่านด่านทั้งหมด 25 ด่านตรงนั้น ซึ่งผมก็เข้ามาในโดยบังเอิญ ไม่รู้เลยว่าจะเข้ามาได้ตอนไหนจำไม่เห็นจะได้เลยว่าเข้ามาในรถไฟนี้ตอนไหนน่ะ ซึ่งผมบอกว่ารถไฟนี้จะไม่มีผีใช่ไหมอ่ะ ซึ่งผมมีหน้าที่ที่ต้องผ่านด่านทั้ง 25 ด่านให้ได้ ซึ่งเดี๋ยวผมตรวจสอบก่อนนะ โอเค มีหน้าตรงนี้ โอเค ถุงสีแดง โอเค มีตัวนะลูกโอเค โอเค โอเค ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมโอเค ไม่มีอะไรผิดปกติ ไอ้นี่ไม่ได้แอบดู Pornhub ใช่ไหมโอเค ต้องดูหน้าจอมันด้วย ชึบด่านที่ 24 ผมต้องตรวจดูความผิดปกติของด่านที่ 24 ซะแล้ว แล้วก็ต้องตั้งใจฟังเสียงด้วย ไอ้นี่ทำหน้าบึ้งใช่ไหมโอเค ปกติดี ไม่ได้แอบดู Pornhub ใช่ไหม โอเค ซึ่งสถานที่ตอนนี้ก็ปกติดีในด่านที่ 24 ปกติดี ต่อมาในด่านที่ 23 มาดูกันว่าในด่านที่ 23 มันจะมีสิ่งผิดปกติหรือเปล่า เหมือนเดิมใช่ไหมโอเค โอเค ดูเหมือนว่าตอนนี้ในด่านที่ ก็จะไม่มีอะไรผิดปกติ ซึ่งผมก็ต้องเดินไปแล้วก็ตรวจสอบด้วย เมื่อกี้มันมีอะไรผิดปกตินะ ไม่เห็นจะจำได้เลย ตรวจสอบดีๆ โอเค แสงไฟข้างนอกสีเหลืองต้องจำแม้กระทั่งเสียงหรือแสงไฟเลยอีแม่ย้อย โอเค มีกล่องอยู่แค่นี้ โอเค ไอ้นี่ก็สีนิ้ว มีรูปภาพแค่นี้ โอเค กล้องวงจรปิดเป็นแบบนี้ ซึ่งผมต้องคอยตรวจสอบดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า โอเคหน้าลุงคนนี้เหมือนเดิม แบบว่าเกมนี้คงไม่น่าจะใจร้ายจนขนาดแบบมีแค่สิ่งปกติแบบแค่ขยะหายไปนะหวังว่าคงไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น ปกติมีเสียงอืดอืดอืดหรือเปล่าวะ และในด่านที่ 24 ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ไอเวนมันมีอะไรผิดปกติวะ อ๋อ มันไม่มีเสียงอืดอืดอืดใช่ไหมโอเค
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
อ้าวก็มีนี่หว่า แล้วเมื่อกี้มันมีอะไรผิดปกติกันแน่ คือมันคงไม่ได้ผิดปกติแค่แบบ คือเกมแบบว่ามันคงไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น คือดูสิ มันไม่มีอะไรผิดปกติเลยนี่ไม่ใช่เหรอ ก็ปกติดีไม่ใช่เหรอ โอเค โอเค ปกติดี ไอ้นี่ก็ทำหน้าบึ้งอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมแล้วปกติไอ้นี่มาคุยโทรศัพท์หรือเปล่าวะ ตรวจสอบป้าย โอเค โอเค คงไม่มีอะไรผิดปกติใช่ไหม ตรวจสอบดูแล้วอะ ต่อไป มึงมีอะไรผิดปกติวะ อย่างน้อยมึงก็ช่วยบอกกูหน่อยว่าเถอะ กูคิดว่าเกมนี้ไม่มีบั๊กแล้วอะ โอเคตัวตลกเหมือนเดิมเหมือนเดิมคือถ้าคุณผู้ชมเจอความผิดปกติก็ช่วยบอกด้วยอ่ะคือแบบผมไม่รู้จริงๆแล้วแถมเกมนี้ก็ไม่บอกด้วย ถุงสีแดงเหมือนเดิม ไอ้นี่ก็ทำหน้าบึ้งโอเค ไอ้นี่ปกติแม่มันจะแบบพิมพ์หรือเปล่าวะ ก็ไม่ผิดปกตินี่หว่า แล้วไอ้นี่มันปกติมันจะได้พิมพ์ข้อความหรือเปล่า มันก็พิมพ์ข้อความนี่หว่าแล้วเมื่อกี้มันมีอะไรผิดปกติไปวะ อย่างน้อยคุณผู้ชมก็ช่วยบอกมาได้ว่า กูหาความผิดปกติยากจริงๆอ่ะความจำกูไม่ดีด้วยโอเค โอเคโอเคโอเคถุงสีแดงโอเคมันก็ ปกติหรือว่ามีขยะเปลี่ยนแปลงไปอ่ะ กล่องเหมือนเดิม อันนี้ก็เหมือนเดิมตัวเละเหมือนเดิม ไม่มีอะไรผิดปกติแม่ง คือกูไม่อยากให้มันพลาดอ่ะกูก็ดูดีๆแล้วอ่ะ มึงจะเอาแบบตรวจสอบยันเสียงเลยนี่ไง โอเคไม่ได้มีอะไรผิดปกติใช่ไหมโอเคโอเค ไอ้นี้ไม่ได้แอบยิ้มใช่ไหมโอเคโอเคไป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  ถ้าแบบเกมมันผิดพลาดบ่อยๆโอ้ เนี่ยสิ่งผิดปกติกล้องวงจรปิด มีคนแอบดูเราอยู่ สงสัย จริงๆเขาอาจจะมาแอบดูพลครับก็ได้แต่ดันดูรายการรถไฟแทน ปกติใช่ไหม ป้ายมันเอียงหรือเปล่าวะ มันตรวจมันผิดปกติยันป้ายเอียงอะ ดูสิตอนนี้บางครั้งผมก็โง่จำไม่ได้อะเออในอนาคตผมจะโง่และหัวร้อนขนาดไหนอะเออถ้าแบบในด่านที่20 21อะ โอ้ยกูคงหัวร้อนจนตายแน่ๆเลยถ้า อันนี้มันแบบ ปกติหรือเปล่าวะ ไอ้นี่เหมือนโทรหาใครลุงก็ยังนอนอยู่เหมือนเดิม ปกติไอ้นี่มันเปิดโทรศัพท์หรือเปล่าวะ คือเกมนี้มันจัดว่าค่อนข้างยากอยู่พอสมควร ลุงขยับเท้าใช่ไหมโอเค คือเกมนี้มันเป็นแบบกึ่งกึ่งเกมแบบผีอะเออ โอเคปกติดี รูปภาพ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 โอเคปกติดี โอเคปกติดี ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงภาพก็ไม่ได้เอียง ตอนนี้ผมก็ถึงด่านที่19เป็นที่เรียบร้อยโอเค ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เจอผีเลย แต่ก็หวังว่าแบบอยากให้เจอเลยนะผีอะเออ ไปตรงโอเค เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงค่ะอะไรก็ไม่รู้สิ เออ อันนี้ทำหน้าเบื้องคุณครับ เออ โอเค พูดคุยไม่ได้ ซึ่งผมก็ต้องออกจากรถไฟนี้ให้ได้ โดยผ่านทั้งด่านทั้งยี่ โอ้ยกลับมาเริ่มต้นใหม่โอ้ย เมื่อกี้ตัวอะไรวะเนี่ย ตกใจหมด ท่องไว้ในใจ มันเป็นแค่เกม มันเป็นแค่เกม โอเค อีสภาพแม่งโผล่มาจากด้านหลังกูในชีวิตจริงอ่ะ เออ ถ้ามันโผล่มาจากด้านหลังกูในชีวิตจริงแม่งกูแบบหัวใจวายตายแน่นอนเลย คือผมเป็นคนที่แบบถ้าเล่นแบบคนเดียวอ่ะเออผมจะแบบขี้กลัวมากๆถ้ายิ่งเป็นแบบผีคนเดียวอ่ะเล่นแล้วเล่นคนเดียวอะ คือถ้า คือแบบถ้าเป็นแบบผีอะแล้วผมอะเล่นคนเดียวอ่ะแบบผีนั้นอ่ะเออผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่กลัวเลยแหละเออ แต่ถ้าเล่นสามคนขึ้นไปผมจะไม่ค่อยกลัวผีนะเออ เมื่อกี้มันเป็นเงาล่องหนใช่ไหมโอเค เฮ้ย มันเป็นแค่เกมมันเป็นแค่เกม โอเคโอเค ตกใจหมดโดน jump scare ครั้งนั้นน่ะเออ โอเคไม่มีตัวเงาอะไรใช่ไหมโอเค ปลอดภัย มึงมีอะไรวะ คือกูจะเปลี่ยนจากแบบ จากกลัวกลายเป็นหัวร้อนน่ะเออ คือเกมนี้ต้องใช้อาศัยประสบการณ์ในการสร้างสังเกตนิดนึง คือแม้แต่เสียงผิดปกติแม่งก็ยังนับอ่ะเออ มึงมีอะไรผิดปกติวะอย่างน้อยเกมมึงก็ช่วยบอกกูซะหน่อย เฮ้ยมันมี game pass ที่จำได้เหมือนจะมี game pass มันจะบอกคุณผู้ชมก็ช่วยบอกผมด้วยคือแบบ ผมไม่รู้จริงๆว่ามีอะไรผิดปกติบ้างอะ สีแดงเหมือนเดิม โอเคโอเคปกติดีปกติดีโอ้ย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  ไม่มีเงาอะไรใช่ไหมเออมันจะมาฆ่ากูเปล่าวะ ทำไมในนั้นไม่มีคนเลยอ่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่มีอะไรผิดปกติไม่มีของที่เพิ่มเข้ามาตุ๊กตาตัวตลกยังอยู่เหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นกล่องของลุงโอเค และไอ้นี่จะงั้นมอเตอร์ไซค์เลยวะ เกือบซะแล้วโอเคแม่งกล้องวงจรปิดแอบดูกูอยู่นี่หว่า นี่ตัวอะไรแอบหลังตรงนี้ใช่ไหมโอเค โคล่ากูต้องนับโคล่าด้วยไหมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่แบบมาจะมีโคล่าผิดปกติก็ได้ความผิดปกติอะ โอเคไม่มีตัวใช่ไหมโอเคไม่มีอะไรสิ่งของเพิ่มเข้ามา ไม่มีผิดปกติใช่ไหม มึงมีอะไรผิดปกติวะกูหัวร้อนแล้วนะโว้ย คือเกมมันบั๊กหรือไงอ่ะเออ หรือกูไม่เห็นจริงๆอ่ะ <laughs> มันสว่างผิดปกติ โอเคปกติดี กูได้ยินเสียงอะไรประหลาดหรือเปล่าวะ ไอเวน บงบงไม่เล่นแล้วนะเว้ยเออ โอเค ผมก็ต้องกลับมาเล่นอีกแล้ว เพราะว่าเออกลัวคนดูค้างคาไง เออว่าตอนจบมันเป็นยังไง โอเคเหมือนเดิมนะครับ เออ เดี๋ยวผมจะตัดตอนแบบ เออตอนที่น่าสนใจสนใจมาให้คุณผู้ชมดูนะครับ เออ ตอนนี้ผมก็ ไม่เจอผีอะไรใช่ไหม โอเคดี โอ้ยตามันเป็นเลือดเลย โอ้ยโปสเตอร์หาเลย น่ากลัวชิบหาย เฮ้ยด่านที่สามแล้ว โอเค ตรวจสอบตรวจสอบ หน้าลุงเหมือนเดิม ตัวตลกอยู่เหมือนเดิม ดี ไม่เคลื่อนที่ไปไหนใช่ไหม ไอ้ตุ๊กตาเนี่ย เออ ไม่เคลื่อนที่ไปไหนใช่ไหม ด่านที่สองแล้ว โอ้ยนั่นผิดปกติเยอะเลย โอเค โอเค ถึงด่านที่หนึ่งแล้ว เย่เฮใกล้จบแล้ว โอเค เฮ้ย กล่องมันหาย โอ้โคมันหายไป โอ้เฮ้ย โคล่ามันหาย โอ้ยเฮ้ย เออกาแฟมันหายไป เออ ในที่สุดกูก็ผ่านถ้ากูผิดพลาดครั้งนั้นกูคงเสียใจมากๆ เย้ ก็จะกล่าวจบชีวิตเองอย่าลืมกดไลค์กดไลค์เองนะครับ เออ บ๊ายบาย เออ ก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์เพื่อใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วย เออ บ๊ายบาย เออ ผมแบบอันนั้นได้แล้ว เออ รอดจากรถไฟได้แล้ว เออ และเออเมื่อกี้แบบผมเล่นจริง ๆ นะครับ เออบ๊ายบาย ปัดคลิปนี้ทิ้งไปได้แล้วครับคุณผู้ชมบ๊ายบาย <laughs> ความจริงๆแล้วกูแอบเลียสั้นแล้วก็เออเอามาพากย์เองทับเป็นเหมือนตัวเองเลยเดี๋ยว <laughs> ถ้าเป็นเหมือนตัวเองเล่นเพราะว่ากูความจำสั้นแต่ไอ้นั่นยาวกูเล่นไม่ได้แน่ๆกูไม่มีความสามารถมากพอในการจำแล้วกูไม่รู้ว่ามันมีอะไรผิดปกติไปวะเออบ๊ายบาย กูไม่มีความสามารถมากพอในการเล่นอ่ะ กูกลัวด้วยแหละ เออบ๊ายบาย